สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หลักกับคุณครูว่านค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนและทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้นะคะ ซึ่งบทเรียนที่เราจะเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถ ไปเรียนได้ที่ลิงก์นะคะ ในเพจชั้นป สองทับหนึ่งของเรานะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถถ่ายรูปและส่งมาให้ครูตรวจใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ แต่นักเรียนจะต้องดูให้ถูกห้องนะคะ ของเราจะเข้าไปที่ห้องป สองทับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับบทเรียนในวันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกับวิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดต่อจากของเดิมเลย เมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ เราทำถ้าเราทำถึงชุดที่หนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มชุดที่หนึ่งร้อยสิบสามนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยสิบสาม หน้าที่เก้าสิบเก้านะคะ วันนี้คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำทั้งหมดสามชุดนะคะ ก็คือชุดที่หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ และหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ เหมือนเดิมเลยเป็นเรื่องของการคูณนั่นเองนะคะ อ่ะ การคูณนักเรียนจำได้ไหมคะ แล้วก็ไปหัดท่องกันมาหรือเปล่า แม่สูตรคูณนะคะ แม่สองถึงแม่สิบสองนะคะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน ครูรู้ว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะลืมวิธีการทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่างให้นักเรียนดูสักสามข้อนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะสังเกตดูว่าในเลขหลักสิบเนี่ยจำนวนตัวเลขเนี่ยจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่เราทำเนี่ยในชุดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ย จำนวน ตัวเลขในหลักสิบเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ พอชุดที่หนึ่งร้อยสิบสองก็จะเป็นเลขสอง ชุดที่หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยก็จะเป็นเลขสามนั่นเองนะคะ แล้วจำได้ไหมที่ครูเคยบอกว่าศูนย์ ถ้าศูนย์คูณกับเลขอะไรก็จะได้ศูนย์นั่นเองนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนใส่ตัวเลขนะคะ จะต้องใส่ คำตอบให้ตรงกับหลักที่เราคูณนะคะ ห้าคูณสาม ห้าคูณสามเป็นเท่าไหร่คะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็น สิบห้านะคะ คำตอบจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นเลขหลัก ร้อยนั่นเองนะคะ ดูนะคะ เวลานักเรียนใส่นะคะ จะต้องตรง หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยนะคะ หลักสิบตรงกับหลักสิบ แล้วหลักร้อย นักเรียนก็ใส่ยื่นตัวเลขออกมานะคะ มาดู มาดูข้อต่อมานะคะ อ่ะ ตัวอย่างข้อต่อมา สี่คูณสอง คูณเลขหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคูณเลขหลักสิบ สี่คูณสองได้เท่าไหร่เอ่ย สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปด อ่า นักเรียนก็ใส่แปดลงมาให้ตรงนะคะ ต่อไป สี่คูณสาม สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองได้แปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง ใส่ตัวเลขให้ตรงนะคะ ถ้าใส่แบบนี้เนี่ย เนี่ย แบบนี้เนี่ยจะผิดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการใส่ตัวเลขไม่ตรงหลักนะคะ นักเรียนจะต้องใส่ให้ตรงหลักแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาตัวอย่างข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่สาม ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ แต่อยู่ในข้อที่ห้า อ่ะ สองคูณสี่ แล้วเอาสองไปคูณสามนะคะ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด นักเรียนก็ใส่แปดลงไปให้ตรงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาสองไปคูณเลขหลักสิบนะคะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก อ่า ใส่ให้ตรงเลย แบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เนี่ย ตัวอย่าง ครูทำตัวอย่างให้ดูสามข้อแล้ว จากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยคิดเองและทำเองนะคะ เหมือนเดิมตามที่ครูบอกตั้งแต่แรกนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งหมดสามชุดนะคะ ก็คือชุดที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบห้า ลองสังเกตนะคะ ชุดที่หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยเลขหลักสิบก็จะเป็นเลขสามใช่ไหม พอมาชุดที่หนึ่งร้อยสิบสี่ก็จะเป็นเลขสี่นะคะ แล้วพอมาชุดที่หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นเลขห้า ตัวเลขเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนลองทำดู และลองหัดท่องแม่สูตรคูณโดยที่ยังไม่ต้องดู ยังไม่ต้องดูแม่สูตรคูณดูซิว่านักเรียนเนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ อ่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งสามชุดนี้เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมย้ำเรื่องแม่สูตรคูณนะคะ ไปหัดท่องแม่สูตรคูณมา ตั้งแต่แม่สองจนถึงแม่สิบสองให้ได้นะคะ เสร็จแล้วพอนักเรียนทำแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ และหนึ่งร้อยสิบห้า เสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งเข้ามาให้ครูตรวจในเพจของชั้นปสองของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูเหมือนเดิมว่าใครจะเป็นคนเก่งขยันทำงานและทำได้ถูกต้องหมดทุกข้อเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่กับบทเรียนครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ